สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับที่ดินราคาเบาๆนะคะ เรียกได้ว่าราคาถูกเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินจัดสรรนะคะ แบ่งขายค่ะ ตอนนี้ว่าง 1 แปลงนะคะ เนื้อที่ 50 ตารางวา ราคาเพียง 120,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ราคาถูกมากๆ และยังสามารถเจรจาต่อรองได้อีกนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ปรับถมไว้เรียบร้อยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสร้างที่พักอาศัยได้สบายๆเลยทีเดียวนะคะ น้ำไฟเข้าถึงหน้าแปลงเรียบร้อยค่ะทุกท่าน เดินทางสะดวกสบายนะคะ มีเพื่อนบ้านราคาน่าซื้อนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับสร้างบ้านอาศัยหรือว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตนะคะ เรียกได้ว่าราคาดีมากเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่บ้านสระพระอำเภอโนนสูง ตำบลขามเฒ่า จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายที่ดินแปลงนี้โดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้เลยค่ะ หรือต้องการเข้าไปชมแปลงจริง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยนะคะ เพื่อที่ทางด้านผู้ขายจะได้รอสแตนบายค่ะสำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ